ครับนักเรียนครับสวัสดีครับวันนี้ ในแบบของเรื่อง โจทย์ละคนนะครับวันนี้เราจะมาแสดงวิธีทำกันเล็กน้อย เอาพอเข้าใจลูกนั้นไม่ต้องมากไม่ต้องมาก เราจะทำกันแค่สามข้อ หน้าหนึ่งสามสองกับหน้าหนึ่งสามสาม ทำข้อหนึ่งข้อสองข้อสามแต่การทำครั้งนี้ครูจะช่วยทำด้วยช่วยกันทำนะครับลูกแล้วเดี๋ยวนักเรียนก็ไปเขียนใส่สมุดนักเรียนเองนะครับ อ่าครับเริ่มเลยนะครับ ข้อหนึ่งครับ ดูเลยครับข้อหนึ่ง ร้านขายขนมออกแบบกล่องนะ ออกแบบกล่องมาหนึ่งกล่องนะใส่ได้เก้าชิ้น ถ้านำขนมสี่ร้อยเก้าสิบห้าชิ้นมาแบ่งใส่กล่อง เนี่ยตอนนี้ดึงตอนแล้ว มาแบ่งใส่กล่อง นักเรียนดูคำนี้ ครูบอกแล้วถ้าไอ้คำเข้านี้อยู่คู่กันเมื่อไหร่ปุ๊บ ต้องหารแน่ๆ จับคู่ไหนหารคู่ไหนก็คือจับคู่นี้ลูกคู่นี้เลย ขอโทษครับ ไม่แจ่ม จับคู่นี้ลูก เมื่อจะใส่กล่องแล้วก็แล้วนำไปขายมีคำว่า เห็นไหมมันบอกโจทย์มันบอกเสร็จเลย มันก็ต้อง นี่เสร็จแล้วข้อหนึ่งเห็นไหม เราก็มาเขียนกันนี่ครูเขียนให้แล้วมีขนมแค่นี้กล่อง ใส่กล่องได้กล่องละเก้าชิ้นอ้าวนี่ เห็นไหม มาหารกันหาตรงนี้เลยได้ไหมลูก ลองนะ สี่สิบเก้า ถูกหารด้วยเก้า เก้าห้า สี่สิบห้า สี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าเหลือเศษสี่ รวมกับห้าก็เป็นสี่สิบห้า เพราะว่าสี่สิบเก้าถูกหักออกไปซะ สี่สิบ ห้าก็เหลือสี่สิบ สี่สิบบวกห้าก็เป็นสี่สิบห้า สี่สิบห้าถูกหารด้วยเก้า เก้าห้า สี่สิบห้า ตอนนี้ครูค่อนข้างไปเร็วนะเพราะว่านักเรียนเริ่มเก่งแล้วเริ่มเก่งหลายคนแล้ว แต่ เขาขายไปได้สี่สิบหกกล่อง เขามีกี่กล่อง ห้าสิบห้ากล่องขายไปได้สี่สิบหกกล่อง มันคือการ ลบเนี่ยลูกการลบอ่ะห้าสิบห้ามาใส่ตรงนี้ ห้าสิบห้าลบสี่สิบหก นักเรียนรู้ตอบในใจโอ้โหตอบกันใหญ่เลยได้อะไรลูก ได้แปด อ้าวไม่ใช่เหรอออกเก้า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  ได้เก้าใช่ไหมลูกเพราะนั้นจะเหลือจะเหลือกล่องขนมอ่ะเก้ากล่อง ครับไม่ทันเดี๋ยวเปิดดูย้อนหลังได้นะลูกนะ เราไม่มีหายไปไหน ต่อไปดูข้อสอง นักเรียนรู้จักน้ำยาปรับผ้านุ่มไหม ใส่แล้วหอมหอมหอมมานะ นี่ราคาถูกหน่อย ราคาถูกแล้วสามเจ็ดบาทจากราคาปกติ ห้าสิบสอง นักเรียนนี้ลดราคา ลดราคา จากปกติมันถุงนี้ลดมาที่นี่เราซื้อสามถุง ทำไงก่อนเอ่ยลูก ซื้อไม่กี่ถุง สามถุง จากราคาปกติเท่าไหร่ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ลบ เห็นไหมลูก อ่า ราคาปกตินี้แค่นี้ลดราคาถุงละแค่นี้ ลดให้ ก็คือการลบนั่นเอง ลบลบตามนี้เลยนะลูกนะ สองลบ เจ็ดไม่ได้กระจายมาเป็นสิบสอง สิบสองลบเจ็ดเหลือ ห้า ตัวนี้เหลือ สี่ สี่ลบ ออกไปที่สามเหลือ หนึ่ง หนึ่งหนึ่งไม่มีตัวลบดึงลงมา ก็แสดงว่า ราคามันถูกลดลงมาเหลือหนึ่งร้อยสิบ ห้าบาท เราซื้อกี่ถุงลูก สามถุง จำนวนต้องมาก่อนเห็นไหมลูกเอาสามตั้งนี่ เราทำตามขั้นตอนที่เขาบอกทุกอย่างแต่เดี๋ยวเวลาคูณเราแอบคูณได้ไม่มีใครรู้ นักเรียนก็ไปเอาหนึ่งร้อยสิบห้าคูณสาม ยาก นักเรียนกลับซะเอาสามมาคูณนี่สิ สามห้าสิบห้าใส่ห้าทด หนึ่ง สามหนึ่งสามทดอีกหนึ่งเป็น สี่ สามคูณหนึ่งได้ สาม เพราะฉะนั้น รุจิราซื้อสามถุงต้องจ่ายเงินสามร้อยสี่สิบห้าบาทนี่ไงลูกต้องจ่ายเงินทั้งหมด สามร้อย สี่สิบห้า บาท นะครับลูก ไม่เข้าใจไม่ทันไม่ต้องกลัวเดี๋ยวเราลอกตามได้ ต่อไปครับ ร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้า หนูจักพัดลมลูกนะ จักพัดลมไหม พัดลม เขาขายกี่เครื่องเขาบอกว่า ขายพัดลมได้น้อยกว่าปีที่แล้ว แค่นี้เครื่องแต่ปีแล้วอยู่นี่ไง ได้น้อยกว่า เอามาทำอะไรลูก ลบใช่ป่ะอ่าลบอ่ะมีเท่าไหร่อ่ะ สี่ เจ็ด สอง เก้า ลบ ลบครูขออนุญาตขออนุญาตนะมันนิ่มครูลองนิดนึงขออนุญาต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  ลบด้วย เพราะน้อยกว่า หนึ่งต่อแล้ว แต่พอมาพอมาปีต่อไปต้องการมากกว่าอีกแล้ว เอ๊ะเมื่อกี้น้อยกว่าไปลบเพราะมากกว่าก็ต้องเอามา บวก มันจะหลอกพวกเราได้ยังไงนะ มากๆน้อยๆอยู่นั่นเอง ปึ๊บอ่า ขอโทษนะลูกเขียนผิดอ่าห้าร้อยแปดสิบ เอาครับ ปีที่แล้วขายได้แค่นี้ ขายได้น้อยกว่าน้อยกว่าก็ลบด้วยวะถูกไหมอ่าลบลบแบบเด็กๆก็ได้ อ่าเหลือหนึ่ง สิบสองลบไปได้อ่ากระจายมา เป็นสิบสองอันนี้เหลือหกสิบสองลบหกก็ได้ หก หกลบสามได้ สาม สี่ไม่มีตัวลบดึงลงมา แต่พอปีหน้าพอปีถัดไปต้องได้มากกว่ามากกว่าเอามาบวก หนึ่งบวกศูนย์ได้ หนึ่ง ได้หนึ่ง นะครับ หกบวกแปดเป็นสิบสี่ ใส่สี่ทด หนึ่ง ห้าบวกสามเป็นแปดทดหนึ่งเป็น เก้า สี่ นำลงมา เพราะนั้น ปีนี้ปีถัดมาเนี่ยเขาต้องขายพัดลมให้ได้อย่างน้อย สี่พันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด เครื่อง อันนี้ก็ตอบ ขอโทษในความผิดพลาดนิดหน่อยลูกนะ นักเรียนจำนี้อันนี้คือห้าแปดศูนย์คือตรงนี้ลูกนะ ตัวนี้นะ โอเค วันนี้ครูให้หนูทำสามข้อ ข้อสาม อะไรวะนะกดทำข้อหนึ่ง ข้อสองแล้วก็ข้อสาม สามข้อ ถ้าหนูไม่ทันที่ครูพูด เดี๋ยวคืนนี้ว่างๆหนูก็เอามา ดูตามและเขียนตามไป นะครับสามข้อ ตอนนี้ โควิดเป็นกันรุนแรงมาก โรงเรียนเกือบทุกโรงไม่ใช่โรงเรียนเราโรงเรียนเดียวนะลูกนะทุกโรงปิดกันหมดเลยปิดกันหลายโรงเพราะนั้น นอนพักผ่อนเยอะๆนะครับรักษาร่างกายให้ดีพยายามอย่าให้อย่าให้เป็นให้ได้นะครับหลีกเลี่ยงไปที่คนมากๆสำหรับวันนี้ลูก สวัสดีครับ